คันโปรดเนี่ยเราคือล้างรถอัตโนมัตินะครับเป็น smart wash นะครับก็คือจะล้างด้วยอัตโนมัติ แล้วก็การเก็บเงินการชำระเงินก็จะผ่านด้วยระบบ AI ลูกค้ากลุ่มของเราเนี่ยจะกว้างนะครับก็คือคนที่มีรถเนี่ยก็อยากจะล้างรถ เนื่องจากว่าเราล้างเนี่ยเราล้างแบบเป็นล้างด่วน เริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาท ซึ่งเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือว่าคนที่รถสกปรกเนี่ยก็สามารถเข้ามาล้างได้ ใช้เวลาประมาณ 7 นาที สามารถไปทำงานต่อได้ หรือไปธุระต่อได้ครับจุดหลักก็คือเป็นการใช้เครื่องยนต์แต่รายละเอียดตามซอกตามมุมอะไรต่างๆเนี่ยเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยก็ยังอยากสะอาดอยู่ นอกจากเร็วก็ต้องสะอาดด้วย เราก็จะมีพนักงานเข้าไปเก็บรายละเอียดให้ครับ ในบ้านเราเนื่องจากว่ารถก็จะมีปริมาณที่มาก และเรามองว่าตรงนี้มันมีโอกาส เพราะว่าถ้าล้างรถที่ดีราคาก็จะสูง ถ้าล้างรถที่ราคาถูกคุณภาพก็จะไม่ได้ เราก็คิดว่างานบริการตรงนี้แหละ มันน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเข้าไปในตลาดได้ครับ เราก็อยากจะเติบโตเพิ่มขึ้นมาอีก จุดเริ่มต้นก็มีลูกค้าเนี่ยมาขอเรียนการล้างรถจากเรา เราก็คิดว่าเราก็เคยได้โอกาสอย่างนี้ เราก็เลยให้เขาเรียน พอเขามาเรียนเสร็จเนี่ยเขามาลงเครื่องล้างรถอัตโนมัติ เขาก็มาถามเราว่าทำไมพี่ไม่ลงเครื่องอัตโนมัติ เราก็บอกว่าเราขอทำแบบนี้ดีกว่า แต่พอสุดท้ายปั๊บเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเรื่องแรงงาน พนักงานไม่พอ ประกอบกับลูกค้าเยอะขึ้น สุดท้ายเนี่ยมันก็เป็นจังหวะที่เราต้องปรับเปลี่ยน ก็คือว่าเอาเครื่องอัตโนมัติเนี่ยมาใช้แทนแรงงานคน มันก็ทำให้เราเริ่มจากขยายสาขาตัวเอง ตอนนี้สาขาที่ active ก็คือ 8 สาขาครับผม ราคาเริ่มต้นเนี่ยถ้าสมมุติว่ามีอาคารมีสถานที่อยู่แล้วนะครับ อุปกรณ์เครื่องล้างรถเรื่องน้ำยาสำหรับ 400 คันเนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่2 ล้าน 2 แต่ถ้าจะรวมก่อสร้างอันนี้ไม่รวมก่อสร้างนะครับ ถ้ารวมก่อสร้างเนี่ยเราควรจะเตรียมเงินไว้ประมาณ 3 ล้านถึง3ล้าน5ครับ ระยะเวลาคืนทุนอยู่ประมาณไม่เกิน 3 ปี ตรงนี้เราจะไปช่วยนะครับตั้งแต่สำรวจพื้นที่เราไปดูสถานที่เขาที่ที่เขาบอกว่าเหมาะเราไปดูจริง ๆ ไปทำการตลาดจริงไปสำรวจจริงๆสำหรับในกรณีที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับที่ได้ปรับภาษีของเรานะครับที่ 19% นะครับผมถ้าเกี่ยวกับธุรกิจของคันโปรดนะครับที่เราเป็นธุรกิจล้างรถเนี่ยจะไม่กระทบโดยตรงนะครับเพราะว่าคนเนี่ยก็ยังล้างรถกันอยู่ แต่ลูกค้าของเราที่เขาทำในส่วนของส่งออกนะครับตรงนี้ก็อาจจะกระทบนะครับ ต้องขอบคุณทางกระทรวงพาณิชย์มากครับทำให้ผมเนี่ยได้พบกับเพื่อนแฟรนไชส์นะครับหลาย ๆ บริษัทนะครับและทำให้ผมได้พบกับลูกค้าบางคนเนี่ยเขาไปใช้บริการเลย ก็ทำให้เราเนี่ยได้มีโอกาสพบลูกค้ามากขึ้น ตรงนี้ทำให้เราสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มช่องทางหลาย ๆ ทาง ทั้งในส่วนของพันธมิตร และก็ทั้งในส่วนของลูกค้า ถ้าวันนี้นะครับได้ดูคลิปนะครับ ก็เข้ามาที่งานได้เลยนะครับผมเรามีงานถึงวันที่ 10 นะครับมาคุยที่งานได้เลยนะครับ หรือถ้าสนใจคันโปรดบางทียังไม่อยากจะเจอผมนะครับ ลองไปล้างที่คันโปรดแต่ละสาขาที่เรามีอยู่นะครับ แล้วถ้าถูกใจก็โทรศัพท์มาที่เบอร์ 0822636615 หรือให้ง่ายที่สุดก็พิมพ์ไปใน Google ครับพิมพ์คำว่าคันโปรด แล้วก็จะเห็นสาขาขึ้น ลองไปล้างดู แล้วถ้าชอบอยากจะทำธุรกิจนี้มานั่งคุยกันครับผม